น้องค่ะมันได้มีของมาค่ะมันได้ได้อ่างอ๋อพี่น้อง <laughs> มีของมาผักมาเลยโอ้ย พะแคนพะแคน โอ้ยต้องหูจักพี่น้องได้ต้องหูจักไหน อู้ หูจักอย่างยามกิน ข้าวได้ตึกแต่ยามกินปอกในก็อย่างว่าข้าวได้ยามกินปอกอ๋อลาลา เขามาปลุกด้วยดังในค่ะนะ ก็ว่าโอ้ยข้าวได้ยามกินเลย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  KFC อันว่านะคะ ต้องดีวันมาได้หัวพี่น้องไก่ปิดไว้ก่อนนะพี่น้อง ไก่ปิดไว้ก่อนนะพี่น้องนะ <laughs> ต่อนะนะ อ่า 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 ทำมาจิ้มเลยเหมือนกันทำมาดีนะ มาอยู่ในพี่น้องพี่น้องพี่น้องอ่า
กว่าอู้มาใส่กันทุกอย่างเลยเนาะทุกคน
อ่า เอาเลยคึกเตะ แข็มเตะ มากิน KFC นี่ครับนะนะพี่น้องนะ กิน KFC ครับนะ
KFC เนี่ยเหมือนว่ายัง KFC เนี่ยยัง
KFC เนี่ยว่า
อันนี้ก็บอกเอ๊ะหรือว่า
อ๋อ ตอนนั้นก็เอามาออกคำว่าอ้าเราจะมาอีกพี่น้องนะ เอามาก็กิน KFC กันครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเลยมาเลยกินเลยเด้อ
ยังลูกอ่อนๆกันเลยหมดฮะ
<laughs> มีสั่งเนอะ
จะโยนำๆกันนะ มีฉากอะไรกันนะ
ไม่ก็นั่นก็แหละ
เนี่ยรู้
นี่แล้วก็อันนั้นช้อนก็สไปซี่ช้อน
อ๋อโหลพี่น้องเอ้ย มันได้มากิน KFC แล้วค่ะ <laughs> อ่าฮันจิ้มมาแล้ว อ๋อ จิ้มนะครับ
เขี่ยมก็อุ้มเนี่ยนั่งทำกิน
อืม ยอด
อันนี้ก็หวานแต่ปลอมน้องปลอมแต่ปลอมเอาต่ำกว่าก็อร่อยได้ยัง
โน้ยโน้ยโน้ยลองยังมานั่นน่ะ
อร่อย น้ำจิ้มในหวาน
หนังลงนอน
อืม
พี่น้องเด็กคุกจะลาย KFC
เออ หวานเต้
ปีศาจหนูค่อยมากขึ้นไหนอ่ะ
อืมหมักอ่ะ อะไรนะ
อะไรกว่าแค่เปิดเปิดได้นะโค้ดนะ ถ้ามันเปิดอ่ะ นี่นะ เอาแล้วมั้ง หวานน้ำชมน้ำจิ้มเลยอะ
ของกดมันของกดมันมามาไว้ดีเน่าอะไรก็
ที่จำได้แล้วแต่เขา จำนั้นเป็นเมื่อเอา
อ่า หวานเต้ครับหวานเต้
ทำยัง
อืม ถ้าต่อเมื่อไหว้ปล่อยสองอีสิ่งนั่นน่ะเมียว
เนี่ยมากนั่น
มา
อ่าหามหันก่อนแน่ เดี๋ยวผมมา
นาทีเผยมา
ใหญ่เอ๊ะ นี่เกี่ยงมุก
ตอนเนี้ยว่า
อ่า
ตัวเต้
หวานหวาน
เหมือนใจฉันถีไปเอาเขา
ไปไปเอาอยู่ก็อยู่ถึงที่เดียว
อืม
กันคิดก็ได้
มันอยู่จักเยอะ
น้องปัด
อยู่นองปัดนั่นนะ
ใจฉันถีก็ได้มาก ป่องจังมาก อ่าลาตัวนักกี้เขา สองปอกสามปอกก็เมียงเขามา โอ้นางอู่ในตัวนะว่าในมาหันเขาในตั้งในเลยน่ะอยากกินแล้ว
อ่า
เมื่อไง
หวานหวาน
ลูกจำผลแล้วก็ลกก็ลกอะไรนั่งไหนทุกข้าวทุกข้าวเมื่อยหมออามันเขาก็เรียกได้เนี่ย ก็ไม่แดง
ทำไมได้ไม่แค่นะฮะ
อืมก็ไม่แดงตัวเงาเนี่ย
มันก็อยู่ก็ได้
อืมมันไล่ไม่แจงนั่นแหละ มันไล่หาเล่นลูกนั่นแหละ
ที่หลังเนี่ย
อืม
ว่าหนึกสร้างไอ้สั่งมีคนสั่งให้มวนของมือแต่ ถึงเอาตั้งน้ำปองให้ปันมือหน่อยก็เงิน ฉันรู้ขายข้าวกลับหน่อยนะ เงิน
ไอ้มอนขำมือค่ะ
หืม
ไอ้มอนขำมือค่ะ
ไม่ของมือ ว่าสั่งเออสั่งมีคนมือตั้งให้ปันก็ได้เออเนี่ยนะ ใจ จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ครับ จองจองจริงจริงมาแล้ว
เชื่อ
เออไปเชื่อส่งเมียก็ไปเชื่อ
อืม
เออสั่งเอาแล้วตั้งให้ปันก็ ซื้อบูไปปันก็ เอาตั้งให้ปันให้ปันไปบ้างชื่อ
ไปจุดจิ้นนะ
เปิ้นติดอืมเปิดเมื่อไรดำโม่เปิ้นปิดป่านแน่
อืมนั่นแหละ
น่ากำซ้ำจิ้มมันอ่ะ
ก็
อื่นบอกกันเลยครับนะพี่น้องเนาะกินหวานเปาะเรียบร้อย